นะคะ
เคยรู้ไหมว่าเขตพิเศษเขาทำเขาทำเพื่ออะไร เพื่อไปยึดที่ดินเข้ามาหรือไง เพราะฉะนั้นการตรงนี้มันก็เรื่องการปรับผังเมือง ไม่ใช่ว่าเออทุกคนต้องออกหมดให้ที่ไหน
นะคะตอบผู้ว่าราชการจังหวัดให้มาตอบเราตรงนี้ได้นะคะ
ในเมื่อเราทำเนี่ยเราทำสอดคล้องกับนโยบายของประชาคมโลก
เพราะนั้นมันกำลังจะก้าวเข้ามาสู่ในพื้นที่
เขียนว่าเศรษฐกิจเดียว เศรษฐกิจเชื่อมโยง connectivity อ้างโดยสิ
สวัสดีค่ะ นี่คือเข้มข่าวค่ำประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดิฉันปรินดาคุ้มธรรมพินิจค่ะ ดูเหมือนว่าหนทางจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะสำหรับการพัฒนาผลักดันโครงการโรงไฟฟ้าตลอดจนอุตสาหกรรมต่อเนื่อง ทั้งในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ แล้วก็จังหวัดต่างๆ ที่มีโครงการเหล่านี้จ่อเตรียมจะลงพื้นที่อยู่ เพราะถึงแม้ว่ารัฐบาลจะใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญชั่วคราวออกเป็นประกาศของหัวหน้าคอสช.ใช้วิธีปลดล็อกผังเมืองรวมรวมถึงการยกเว้นบังคับใช้กฎกระทรวงในกิจการบางประเภทปรากฏว่านับตั้งแต่นั้นมานะคะมีการคัดค้านในวงกว้างอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดค่ะวันนี้เองนะคะมีการรวมตัวกันของคนในหลายภูมิภาคเรียกได้ว่าทุกภูมิภาคทั่วประเทศนะคะรวมตัวมาที่เมืองหลวงเพื่อยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.พวกเขาต้องการให้ยกเว้นประกาศคอสช.ฉบับที่ สาม และที่ สี่ ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมถึงกำหนดเส้นตายด้วยนะคะว่าถ้าหากไม่มีการตอบรับจะรวมตัวกันเคลื่อนไหวใหญ่อีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ขยะไม่เอา เอาแต่สิ่งที่มีประโยชน์ให้กับเพื่อชาติลูกหลาน
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะกลุ่มประชาชนที่เรียกว่าเครือข่ายประชาชนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศรวมทั้งสิ้นถึง หนึ่งร้อยเก้า กลุ่มนะคะรวมตัวกันแสดงออกเชิงสัญลักษณ์คัดค้านการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญชั่วคราวออกคำสั่งฉบับที่ สาม และที่ สี่ ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า งดเว้นการบังคับใช้กฎกระทรวงและผังเมืองรวมจังหวัดกับกิจการบางประเภทเพราะเชื่อว่าคำสั่งนี้จะนำไปสู่การเปิดทางให้ก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะโรงไฟฟ้าถ่านหินตลอดจนอุตสาหกรรมต่อเนื่องในพื้นที่การเกษตรประมงชุมชนและป่า ซึ่งนอกจากจะส่งผลต่อมาตรการป้องกันผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมและสุขภาพหละหลวมแล้วก็ยังอาจเป็นการเพิ่มความขัดแย้งระหว่างเอกชนกับชุมชนค่ะ
เครือข่ายจึงมีความเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวของคอสอชอจะก่อให้เกิดความวุ่นวายตามมาในบ้านเมือง การใช้อำนาจอิทธิพลจะเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว ความขัดแย้งระหว่างชุมชนกับผู้ประกอบการธุรกิจที่จะเข้ามาลงทุนในพื้นที่จะเกิดเกิดขึ้นทั่วประเทศ อันเป็นการก้าวเดินที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงของรัฐบาลและคอสอชอ จากเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมด การประกาศคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติไม่เข้าเงื่อนไขตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบสี่ เป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขตที่พึงกระทำไม่บรรลุประโยชน์ในการปฏิรูปหรือส่งเสริมความสามัคคีสมานฉันท์ของประชาชนตามที่มาตรา สี่สิบสี่ ได้กำหนดไว้โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติและรัฐบาลต้องยกเลิกคำสั่งทั้งสองฉบับเพื่อคลี่คลายวิกฤตโดยเร่งด่วน
กิจการเกี่ยวกับคลังน้ำมันเชื้อเพลิงพวกนี้ครับ อนุญาตให้สร้างตรงไหนก็ได้ คือยกเว้นผังเมืองไปเลยครับ รวมทั้งฉบับที่สามในเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษด้วยครับก็ยกเว้นเรื่องผังเมืองยกเว้นพรบอาคารก็ไม่ต้องคำนึงถึง ความเหมาะสมหรือตัวกลั่นกรองอะไรอีกซึ่งซึ่งตรงนี้มันเป็นทั้งวิกฤตการพัฒนาและอนาคตจะกลายเป็นวิกฤตสิ่งแวดล้อมซึ่งซึ่งยากจะฟื้นมาก
หลังจากจุดนี้ที่ทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะคะทางกลุ่มก็เดินทางไปยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและอีกหนึ่งตำแหน่งที่สำคัญก็คือในตำแหน่งหัวหน้าคอสอชอที่ใช้อำนาจนี้ออกคำสั่งนี้ เป็นการยื่นต่อศูนย์รับเรื่องราวร้องเรียนของรัฐบาลนะคะ ทางกลุ่มยืนหยัดจุดยืนว่าขอให้ยกเลิกคำสั่งทั้งสองฉบับ บอกด้วยค่ะว่าถ้าหากรัฐบาลยังไม่มีท่าทีตอบรับก็จะมีมาตรการเคลื่อนไหวเพื่อทวงถามอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ค่ะ แน่นอนนะคะว่าเมื่อพูดถึงอุตสาหกรรม เป็นเรื่องที่เราชินตาว่าคนท้องถิ่นคนพื้นที่จะออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านเพราะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งต่อสุขภาพทั้งต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งสองฝ่ายอาจเรียกได้ว่าเป็นคู่ขัดแย้งที่มีมาอย่างยาวนานแต่วันนี้เมื่อมีคำสั่งของภาครัฐเข้ามาเหมือนกับเป็นการเพิ่มคู่ขัดแย้งขึ้นมาอีกหนึ่งฝ่ายในเรื่องนี้ คุณผู้ชมคะการเคลื่อนไหวคัดค้านนั้นมีในหลายพื้นที่นะคะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูหนึ่งในจังหวัดที่มีการเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันนั่นก็คือที่จังหวัดระยอง เราทราบกันดีนะคะว่าระยองเป็นจังหวัดอุตสาหกรรมที่มีการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทันทีที่มีคำสั่งนี้ประกาศใช้คนระยองก็มีความกังวลมากขึ้นว่าพื้นที่สีเขียวที่มีเหลืออยู่เพียงน้อยนิดในจังหวัดของเขา อาจจะไม่มีอีกเลย ติดตามกันจากรายงานชิ้นนี้ของคุณ Afnan Abdulloh ค่ะ
ฟ้าอย่างนี้ใช่ไหมลุงแล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้ต่อ
เออ ทีแรกก็เป็นที่เนี่ยอยู่ๆมึงมาทุกคนทำอะไรเราไม่อยากให้อะไรเสียแล้วเราประคับ
สภาพลูกมะนาวผิวเป็นด่างใบร่วงจากต้น ลักษณะเช่นนี้เป็นผลมาจากฝนกรด ที่นายน้อยเกษตรกรอำเภอเมืองจังหวัดระยองบอกว่าต้องเผชิญมาตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา เพราะพื้นที่สวนอยู่ใกล้กับโรงงานอุตสาหกรรม
เราไม่ได้ไล่หรือทิ้งแล้วคอยปฏิบัติด้วยทำให้มันดี คือว่าอุตสาหกรรมก็อยู่ได้ก็ต้องให้ประชาชนเนี่ยอยู่ได้ด้วย นี่อุตสาหกรรมอยู่ได้แต่ประชาชนคนท้องที่ดังเดิมเนี่ยต้องล้มลุกคลุกคลาน อืม ประกอบสมาชีพน้ำใต้ดินก็เสียน้ำบนอากาศก็ใช้ไม่ได้
ไม่ใช่เฉพาะแค่สวนมะนาวที่ถูกปนเปื้อนด้วยสารพิษ บ่อน้ำภายในบ้านที่เคยใช้งานก็ต้องถูกทิ้งร้าง
พอเปิดมันก็ได้กินแล้ว
หลังกรมควบคุมมลพิษติดป้ายประกาศห้ามใช้น้ำจากบ่อน้ำแห่งนี้
เล่น ปี
เพราะปนเปื้อนสารหนูปริมาณมาก
หาแป้ง หน้าบอนี่ทั้งลงเหตุ
นอกจากนี้ญาติพี่น้องของนายน้อยอีกหกคนต้องเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง ซึ่งเขาเชื่อว่าสาเหตุมาจากการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ล้อมรอบด้วยโรงงาน ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรักษาพื้นที่เกษตรกรรมไว้ท่ามกลางการขยายตัวของโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดระยองที่มากขึ้นทุกปี ส่วนผลไม้เนื้อที่สองไร่ของนายน้อย คือส่วนที่เหลือจากการถูกรัฐเวนคืนที่ดินเพื่อไปทำโรงงานอุตสาหกรรม ทั้งที่แต่เดิมมีสวนผลไม้กว่า ยี่สิบ ไร่ จากจุดที่รายงานอยู่ในขณะนี้นะครับ มองไปด้านหลังจะเห็นการรวมตัวกันของโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมากนะครับ ที่ขยายตัวมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง การประกาศปลดล็อกผังเมืองจากคสช.มีแนวโน้มนะครับว่าพื้นที่ในจังหวัดระยองอีกหลายจุดจะถูกแทนที่โดยโรงงานอุตสาหกรรม โดยเฉพาะโรงงานประเภทโรงไฟฟ้านะครับทำให้ประชาชนกังวลจากเดิมที่ได้รับผลกระทบจากโรงงานอุตสาหกรรมมากอยู่แล้วครับ จังหวัดระยองเตรียมขยายอุตสาหกรรมตามนโยบายของรัฐบาลที่ส่งเสริมเรื่องซูเปอร์คลัสเตอร์ให้ระยองเป็นฐานการผลิตยานยนต์ ชิ้นส่วนยานยนต์ และเคมีภัณฑ์ ซึ่งหมายความว่าต้องขยายอุตสาหกรรมพื้นฐานอย่างโรงไฟฟ้า โรงกำจัดขยะเพิ่มเติมตามมาด้วย
เขตเศรษฐกิจพิเศษซุปเปอร์คลัสเตอร์เนี่ยนะครับ ทางรัฐบาลเนี่ยก็มีการรองรับโดยการ หาแหล่งนะครับ ความเหมาะสมของพื้นที่ว่าในพื้นที่ไหนควรจะตั้งซุปเปอร์คลัสเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับถ้าถ้ามาโฟกัสที่จังหวัดระยองเราเนี่ยนะครับรัฐบาลมองถึง สองสองกลุ่มด้วยกันนะครับเป็นคลัสเตอร์ที่เป็นเกี่ยวกับกลุ่ม ยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์พวกนี้นะครับได้เป็นที่ที่ทางระยองมีศักยภาพ
ร่างผังเมืองรวมจังหวัดระยองฉบับปัจจุบันสนับสนุนให้เกิดการขยายอุตสาหกรรมในพื้นที่เกษตรกรรม พื้นที่อนุรักษ์ชนบท และเขตควบคุมมลพิษ ซึ่งชาวบ้านมองว่าพวกเขาได้รับผลกระทบโดยตรง และแม้ที่ผ่านมาร่างผังเมืองรวมฉบับใหม่จะยังไม่ถูกประกาศใช้ แต่คำสั่งปลดล็อกผังเมืองทั่วประเทศที่ออกมาล่าสุด ก็ยิ่งทำให้ชาวบ้านกังวลใจมากขึ้น
พื้นที่เฝ้าระวังเช่นแนวกันชนทั้งหลายแหล่ต้องควรอยู่รัศมีแหล่งต้นน้ำป่าชุมชนบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเป็นระยะกี่เมตรคือมันต้องกำหนด ถ้ามันไม่กำหนดเนี่ย เดี๋ยวก็เกิดโรงไฟฟ้าติดอยู่กับโรงเรียน โรงเรียนอยู่ไม่ได้ครูไม่มาสอน เด็กไม่มาเรียนสุดท้ายก็ต้องยกเลิกโรงเรียน
ปัจจุบันจังหวัดระยองมีนิคมอุตสาหกรรมทั้งหมด แปด นิคม ที่ผ่านมามีรายงานด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านในพื้นที่จำนวนมาก โดยเฉพาะนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดการสนับสนุนการขยายตัวอุตสาหกรรมในพื้นที่ โดยออกคำสั่งปลดล็อกผังเมืองทั่วประเทศ ชาวบ้านจึงมองว่าเป็นสิ่งที่ซ้ำเติมคนในพื้นที่ นรเศรษฐ์ครองบุญเรืองถ่ายภาพ Afnan Abdulloh รายงาน
มาถึงจุดนี้คุณผู้ชมอาจจะมีคำถามนะคะว่าทำไมประชาชนหรือว่าคนในท้องถิ่นที่คัดค้านโครงการพัฒนาลักษณะแบบนี้จึงให้ความสำคัญกับผังเมือง ถ้ามองกันตามหลักวิชาการนะคะผังเมืองรวมจังหวัดหรือว่าในภาพใหญ่ก็คือผังเมืองรวมประเทศจะเป็นตัวสำคัญในการกำหนดลักษณะของพื้นที่ อย่างที่เราเห็นในภาพเมื่อสักครู่นะคะผังเมืองที่มีสีต่างๆจริงๆแล้วผู้เชี่ยวชาญนี่มองปราดเดียวจะทราบเลยนะคะว่าจังหวัดนี้มีลักษณะการพัฒนาในทิศทางไหนเป็นจังหวัดอุตสาหกรรมหรือเป็นจังหวัดเกษตรกรรม นี่เป็นจุดสำคัญนะคะในการกำหนดการพัฒนาของจังหวัดหรือเรียกได้ว่าผังเมืองนั้นทำหน้าที่ในการรักษาความสมดุลระหว่างการพัฒนากับการอนุรักษ์เรียกได้แบบนั้นฉะนั้นวันนี้ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะคะว่าเมื่อมีการใช้คำสั่งมาตราสี่สิบสี่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปและเราควรจะปรับจะแก้ไขยังไง ดิฉันพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูว่านิยามของผังเมืองคืออะไร ถ้ามองตามหนังสือเอกสารเกี่ยวกับทิศทางการพัฒนาผังเมืองไทยในทศวรรษหน้าซึ่งเป็นเอกสารที่นำเสนอโดยท่านรองอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองนะคะคุณพิชัยอุทัยเชษฐ์ท่านพูดเอาไว้เมื่อวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมาในวันผังเมืองโลก ท่านบอกเอาไว้ว่าลักษณะของผังเมืองจังหวัดเนี่ยนิยามบอกไว้ว่าแบบนี้ค่ะคือแผนผังแม่บท ชี้นำการพัฒนาพื้นที่ระดับจังหวัดอำเภอเมืองและชุมชน ขีดเส้นใต้คำว่าแผนแม่บทนะคะแผนแม่บทเป็นเครื่องมือสำคัญเป็นคัมภีร์เป็นไบเบิลในการพัฒนาคอนเซปต์ของจังหวัดนั้นๆแล้วไปดูกันต่อคุณผู้ชมคะว่าการประกาศใช้ผังเมืองรวมจังหวัดในปัจจุบันนี้ที่เรามีอยู่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแต่ละพื้นที่นั้นเป็นยังไงกันบ้าง ต้องบอกว่าทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนั้นไม่ได้มีการประกาศใช้ผังเมืองรวมจังหวัดครบทั้งหมดนะคะตอนนี้จังหวัดที่อยู่ภายใต้การประกาศใช้ผังเมืองรวมจังหวัดตามพระราชบัญญัติการผังเมืองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีทั้งหมด เจ็ดสิบสาม จังหวัดนะคะยกเว้นอยู่ สี่ จังหวัดก็คือกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการและภูเก็ตสี่จังหวัดนี้เป็นท้องถิ่นที่ทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นภายใต้พรบตัวนี้ที่จะออกเป็นกฎกระทรวงก็มีอยู่ เจ็ดสิบสาม จังหวัด ใน เจ็ดสิบสาม จังหวัดก็แบ่งแยกย่อยออกได้อีกนะคะว่าที่มีการประกาศใช้บังคับไปแล้ว ยี่สิบแปด จังหวัด อยู่ระหว่างการรอประกาศใช้ สิบ จังหวัด แล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการปรับปรุงเป็นร่างกฎกระทรวงอีก สามสิบห้า จังหวัด อยากให้ความสำคัญตรงนี้ค่ะ สามสิบห้า จังหวัดที่ว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการ ในแง่ของการดำเนินการนั้นก็มีกระบวนการขั้นตอนนะคะมีคณะกรรมการผังเมืองมีภาคฝ่ายต่างๆที่เข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นร่วมกันออกแบบผังเมือง นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าจริงๆแล้วในกระบวนการในการออกเป็นผังเมืองรวมนั้น มีกระบวนการพูดคุยและขั้นตอนอยู่แล้วชัดเจน นี่จึงเป็นคำถามที่ตอนนี้หลายฝ่ายถามเหมือนเหมือนกันนะคะว่าในเมื่อมีกระบวนการรองรับอยู่แล้วในการออกผังเมือง เหตุใดจึงจำเป็นจะต้องใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่คือคำถามสำคัญ ไม่เพียงแต่ภาคประชาชนนะคะที่เขาออกมาเคลื่อนไหวอย่างภาพที่เราเห็นในวันนี้หรือว่าก่อนหน้านี้ในฝั่งของนักวิชาการก็เช่นเดียวกันอย่างภาพที่เห็นนี้นะคะเป็นนักวิชาการอิสระด้านผังเมืองคุณภารณีสวัสดิรักษ์นะคะก่อนหน้านี้ท่านเดินทางไปยื่นหนังสือในนามส่วนตัวทั้งต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและคสช.เองที่กองบัญชากองทัพบกเมื่อศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาเพื่อขอให้ยกเลิกคำสั่งทั้งสองฉบับนี้เช่นเดียวกันกับภาคประชาชนเพราะเชื่อว่ากระบวนการเหล่านี้สามารถดำเนินการตามขั้นตอนปกติได้ ซึ่งวันนี้ Big Story ของเรา ได้รับเกียรติจากคุณภรณีสวัสดิรักษ์นักวิชาการอิสระด้านผังเมืองนะคะตอนนี้ท่านอยู่กับดิฉันในรายการแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณภรณีคะ
สวัสดีค่ะคุณปรินดา
เมื่อสักครู่นี้มีคำถามสำคัญที่ค้างเอาไว้อยู่เป็นคำถามสำคัญมากที่
อือฮึ
คงต้องถามคุณภรณีว่า ในเมื่อมีกระบวนการอยู่แล้วในการที่จะพูดคุยกันหรือว่ากระบวนการขั้นตอนต่างๆในการออกเป็นผังเมืองทำไมคสช.ถึงใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการเข้ามาทำเรื่องผังเมืองเพราะอะไรคะ
ค่ะ คือเราคุยกันมาหลายทีว่าไม่จำเป็นต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ ก็แก้ปัญหานี้ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มาดูเส้นทางการใช้มาตรา สี่สิบสี่ คือก่อนหน้านี้ มีการความพยายามที่จะขอแก้ไขผังเมืองที่จะให้กิจการพลังงานกิจการที่อยู่ในคำสั่งที่สี่เนี่ยเกิดขึ้นได้มีกระบวนการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
จนกระทั่งผังเมืองรวมที่อยู่ในระหว่างประกาศใช้ไปแล้วแก้ไขรอประกาศเนี่ยได้มีการแก้ให้บ้างแล้วแล้วทำไมต้องใช้มาตรา
ค่ะ
สี่สิบสี่ ดิฉันได้มีโอกาสได้อ่านรายงานการประชุมคณะกรรมการผังเมือง
ค่ะ
เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะครั้งที่ สิบสามทับสองห้าห้าแปด ก็พบว่า ที่มาของคำสั่ง สี่สิบสี่ เนี่ยมาจากการที่กรมโยธาได้รายงานในการประชุมคณะกรรมการผังเมืองว่า กรมโยธา มีความประสงค์จะให้คสช.ใช้มาตรา สี่สิบสี่ กับกิจการเหล่านี้ซึ่งพอกรมโยธาเสนอให้ใช้เหล่านี้เราก็ตั้งคำถามว่า สิ่งที่เราเห็นว่าผังเมืองควรจะเป็นกรอบชี้นำการพัฒนามันจะหายไปเลยเพราะว่ามาตรการคุ้มครองล่วงหน้าในผังเมืองก็จะหายไปด้วย เพราะฉะนั้นในการใช้คำสั่งตรงนี้เป็นการเสนอจากหน่วยราชการ ส่งขึ้นไปยังคสช.ให้ใช้คำสั่งนี้ค่ะ
ค่ะ ในแง่ของต้นสายปลายทางก็คือกรมโยธาธิการและผังเมือง
ใช่ เป็นผู้เสนอ
ที่เป็นเสนอให้คสช.ใช้อำนาจตามมาตรานี้
ใช่และไม่จำเป็นต้องใช้ก็แก้ไขได้นี่คือในความเห็นที่เรามองกันด้วยผังเมืองที่มีอยู่ด้วยกฎหมายที่มีมีอยู่ด้วยรัฐธรรมนูญที่มีอยู่
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งผังที่แก้แล้วเนี่ยก็ได้มีการกำหนดให้กิจการเหล่านี้สามารถทำขึ้นได้ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ชุมชนได้ซ้ำพื้นที่สีเขียวก็ทำได้หลายผังรอที่จะประกาศออกมาเป็นในราชกิจจา หลายผังผ่านกรรมการผังเมืองไปแล้วและในการพิจารณาตรงนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพลังงานนั่งอยู่ในคณะกรรมการพิจารณาทั้งอนุกรรมการทั้งคณะกรรมการผังเมืองนั่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านมีช่องทางที่ได้อยู่แล้วทำไมจึงต้องใช้มาตรา
ค่ะ
สี่สิบสี่
หมายคุณพลนีกำลังจะบอกว่าแม้ว่าก่อนหน้านี้ที่จะมีการใช้ประกาศคสช.ออกมาลักษณะนี้เนี่ยก็มีการเหมือนกับเปลี่ยนพื้นที่สีเขียวให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมอยู่แล้วอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในกระบวนการปกติอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ในกระบวนการปกติและการพิจารณาเนี่ยท่านได้ไปแล้วส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าผังเมืองประกาศแล้วสิ่งนี้ท่านได้ไปแล้วคือท่านวินไปแล้วประชาชนยังสามารถที่จะใช้สิทธิ์ของเขาได้ในกระบวนการอุทธรณ์
ค่ะ
ในกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นนี่คือจุดที่ดิฉันมองว่าการออกคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยเป็นการบล็อกสิทธิของประชาชนในการที่จะ ใช้โอกาสของเขาในการที่จะ ยื่นคัดค้านในกระบวนการยุติธรรมต่อไปทำให้กระบวนการยุติธรรมตรงนี้ประชาชนถูกปิดกั้นแต่ว่าเราก็มีข้อเสนอทางออกที่ที่ฉันเสนอไปที่คสช.ด้วย
ค่ะ อยู่ในหนังสือที่เสนอคสช.ด้วยแล้วก็เสนอกรรมการสิทธิ์ด้วยใช่ไหมคะ
อยู่ ใช่ค่ะเสนอไปเบื้องต้นแล้วก็ได้แจ้งทางคสช.ว่าสัปดาห์หน้านี้จะทำข้อเสนอในรายละเอียดตามไป
ทาง ค่ะ
ซึ่งข้อเสนออันหนึ่งก็คือสิ่งที่เราพยายามให้มีการแก้การปฏิรูปผังเมืองก็คือให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเป็นกลไกคณะทำงานคู่ขนานแล้วก็พอไปย้อนดูรายงานคณะกรรมการผังเมืองครั้งที่ สิบสี่ทับสองห้าห้าแปด เราก็พบว่า ข้อเสนออันนี้กระทรวงอุตสาหกรรมได้เคยมีการเสนอไปและครม.ให้ความเห็นชอบแล้วว่า ควรจะมีการศึกษาพื้นที่รองรับการลงทุน
ค่ะ
ศึกษาศักยภาพพื้นที่รองรับการลงทุนจากที่เราจะเปิดสู่ประชาคมอาเซียน
อืม
แล้วก็ให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยนำผลการพิจารณาอันนี้มาใช้ดูกับกิจการซึ่งผังเมืองผ่านไปแล้วและประชาชนก็มามีส่วนร่วมครม.ซึ่งท่านนายกเห็นชอบไปแล้วดังนั้นดิฉันเห็นว่านอกจากที่ท่านนายกจะตั้งคณะทำงานคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาให้มันไม่ล่าช้าได้ผลที่ชัดเจนโดยใช้ผังเมืองเป็นเครื่องชี้นำให้พื้นที่มีความชัดเจนเนี่ย แทนที่ท่านจะใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ เนี่ย
ค่ะ
ท่านใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสอง จะดีกว่า คือท่านใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสอง เนี่ยให้หน่วยงานแก้ข้อขัดขัดข้องด้วยการมีส่วนร่วม
ค่ะ
ซึ่งมหาดไทยก็ได้มีผลการศึกษาศักยภาพพื้นที่อยู่แล้วและในมติครม.ก็บอกว่าให้มีการทำการมีส่วนร่วมทำให้มีความชัดเจนในพื้นที่ที่จะรองรับกิจการเหล่านี้และแก้ไข ข้อจำกัดเรื่องกฎหมาย แต่ถ้าท่านใช้มาตรา สี่สิบสี่ สิ่งหนึ่งที่จะเป็นผลเสียเราไม่ได้อะไรเพิ่มขึ้นจากสิ่งที่ได้ไปแล้วแต่สิ่งที่จะเป็นผลเสียต่อประเทศในระยะยาว คือความเชื่อมั่นของประเทศอื่นของนักลงทุนที่จะมาในอนาคตว่า ประเทศเรา ใช้อำนาจเบ็ดเสร็จในการแก้ปัญหาอุปสรรคในการลงทุนอย่างนี้หรือ และต่อไปจะใช้หรือไม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักลงทุนไม่ได้มีแต่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวยังมีนักลงทุนในประเทศอื่นที่เขา
อืม
ให้ความสำคัญกับกลไกที่เป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นถ้าบ้านเราแก้ปัญหาอุปสรรคการลงทุนด้วยอำนาจเบ็ดเสร็จดิฉันคิดว่านักลงทุนจะไม่มั่นใจในกระบวนการกฎหมายของไทยว่าจะคุ้มครองเขาในระยะยาว
อืม เหมือนกับว่ามีราคาที่ต้องจ่ายค่อนข้างมากในการที่จะเลือกใช้มาตรา
ใช่ค่ะ
สี่สิบสี่ ในเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
แล้วถามกันแบบคนไม่รู้เลยนะคะ คนไม่ไม่ได้อยู่ในแวดวงนี้เนี่ย แล้วทำไมถึงต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ มันทำให้กระบวนการเร็วขึ้นสักเท่าไหร่
ค่ะสำหรับดิฉันเนี่ย ความพยายามที่จะขอให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ของกรมโยธาอันที่หนึ่งก็คือ หนึ่ง กรมโยธาได้เต็มๆได้ตัวชี้วัดเรื่องผังที่ประกาศไม่มีความขัดแย้งเพราะมาตรา สี่สิบสี่ หยุด สอง ผู้ประกอบการที่จะประกอบกิจการในกิจการที่ยกเว้นทั้งในเขตเศรษฐกิจพิเศษและในคำสั่งที่สี่เนี่ย โอกาสที่จะได้ใบอนุญาตเนี่ยมาได้เต็มที่แต่การได้ใบอนุญาตไม่ได้หมายถึงว่าท่านจะลงทุนเหล่านั้นได้ในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ท่านยังต้องทำตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกฎหมายควบคุมอาคารกฎหมายสิ่งแวดล้อมรวมถึงในเรื่องของแนวทางปฏิบัติของกระทรวงพลังงาน ซึ่งพอใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปุ๊บสิ่งที่ผังเมืองควรจะเป็นกรอบชี้นำและทำให้กระทรวงพลังงาน เอ่อผู้ออกใบอนุญาตรวมถึงคณะกรรมการพิจารณา อี ไอ เอ ได้ความชัดเจนจากมาตรการผังเมืองเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นเงื่อนไขในการพิจารณา อี ไอ เอ ในในเงื่อนไขของกระทรวงพลังงาน
ค่ะ
ก็จะหายไปด้วยเพราะฉะนั้นผลเสียในการคุ้มครองระยะยาวต่อชาวบ้านต่อสิ่งแวดล้อมต่อสิ่งที่ คณะรัฐบาลอยากจะปฏิรูปเนี่ยจะไม่เกิดในประเทศสองผลเสียต่อความเชื่อมั่นของต่างประเทศที่มีต่อประเทศไทยในการแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆด้วยการใช้อำนาจพิเศษทั้งๆที่กฎหมายปกติสามารถทำได้แล้วก็มีมติครม.แล้วก็มีมาตราอื่นในครม.ที่ท่านนายกสามารถจะใช้มาตรา
อืม
สี่สิบสอง ใน รัฐธรรมนูญเนี่ยให้คณะรัฐมนตรีแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆในการพัฒนาสิ่งเหล่านี้ อย่างมีส่วนร่วม
ค่ะ
ซึ่งท่านใช้มาตรา สี่สิบสอง จะดีกว่าใช้มาตรา
อืม
สี่สิบสี่ ค่ะ
นี่คือทางออกของปัญหา ซึ่งคุณภรณีก็มองอย่างเป็นกลาง
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มองว่าจะไม่ให้มีเลยนะความมั่นคงทางพลังงาน
ค่ะ
ถ้ารัฐบาลต้องการจะตอบโจทย์นี้ ยังสามารถทำได้
ใช่ค่ะ
แต่ยังยืนยันไหมคะว่าให้เพิกถอนประกาศคำสั่งคสช.อยู่
ยืนยันค่ะ
ยืนยันเหมือนกัน แต่ว่ามีกลไกคือตั้งเป็นกรรมการขึ้นมาพูดคุยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เอาละค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ด้วยเวลาอันจำกัดนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ คุณภรณี
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะเราพักกันตรงนี้ครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ากลับมามีประเด็นอื่นๆให้ติดตามกันต่อในเข้มข่าวค่ำครู่เดียวกลับมาค่ะ